สวัสดีค่ะ เราชื่อโอ้ยหนูยังไม่มีชื่อค่ะ แต่หนูเป็นสาวสวยนะคะ ดูสิคะโอ้ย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 หนูลืมตาแล้ว เต็มข้างแล้วข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งปิ่มๆแล้วค่ะ ใช่ไหมลูกอ้าวอ้าวอ้าว อันนี้โอเคโอเคอ้าวโอ้ยอยากหยอกคุณยายเหรอ อ๋ออยากให้คุณยายหยอกใช่ไหม โอ้ อ้อนสาวตุ้ยนุ้ยของคุณยายตั้งเนี่ยจังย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 ังโอเค ค่ะ ไหนหนูล่ะลูก อ่ะหนูขอดูหน้าหน่อยสิ แล้วก็โอ้หนูกำลังปิ่มปิ่มแล้วค่ะคุณยายโอ้ยอย่ามาดึอย่ามาเลียมือคุณยายสิยายปิ่มแล้วค่ะ โอ้ย ตรงกลางเลย แล้วหนูล่ะลูกหันหน้ามาหาคุณยายสิ หนูก็แล้วนะหนูก็ลืมตาแล้วนะแต่ยังไม่เต็มที่นะคะ โอ้ยกระดึบกระดึบมาหาคุณยายแล้ว เดี๋ยวคุณยายก็จะจับไม่ทันแล้วเนี่ยใช่ไหม ตุ้ยนุ้ยอ๋อ เอามาคะมาดูฝั่งนี้มาดูหนุ่มหล่อสิหนุ่มหล่อลืมตายังเอ่ยหนุ่มลืมตายังเอ่ยลืมตายังเอ่ยอ๋ออ๋อ อ่ะหันมาฝั่งนี้นะลูก โอ้โอ้ปิมปิมแล้วครับปิมปิมแล้วครับโอ้ยมองอย่างนี้เลยเหรอ มองอย่างนี้เลยเหรอเออปิมปิมแล้วครับปิมปิมแล้วครับ อันนี้โอ้ยหนึ่งหนุ่มกับสองสาวอันนี้สาวนะคะอันนี้หนึ่งหนุ่ม อันหยง อันนี้โอ้อันนี้กำลังปิมปิมปิ๊บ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 อืม โอ้ อันนี้อะไรอ๋ออันนี้ยังไม่ลืมเลย โอ้ เมื่อคืนนะคะคุณยายไม่ได้มาถ่าย ให้พี่ๆได้ชมคลิปเด็กๆเลยนะคะพอดีว่าเมื่อคืน คุณยายนะคะจะต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะดู ดูแลหมูเพราะว่าหมูจะคลอดลูกนะคะแต่สรุปแล้วดูทั้งคืนจนเช้านะก็ก็ยังไม่คลอดนะคะ อ๋อย ก็เลยอดเลย อดเลยนะคะ อดถ่ายคลิปเด็กๆความน่ารักเด็กๆให้พี่ๆทุกคนได้ดูเลยค่ะ <laughs> กำลังงัวเงียนะคะตอนนี้ตัวโตมากเลยอ่ะให้ดูหนุ่มๆนะคะกำลังตัวโตเลย กำลังตัวโตเลยครับกำลังตัวโตเลยครับผมกำลังตัวโตเลยอืมทำไมน่ารักจังเลยอ่าดูนะคะปู ปู อืมน่ารักจริงๆ เดี๋ยวให้คุณตามาดูหลานสิให้คุณตามาดูหลานสิ เนี่ยให้คุณตามาดูหลานสิเอาหลานสาวลืมตาแล้วนะ หลานสาวลืมตาแล้วนะคุณตา โอ้ทำไมจ้องใหญ่เลยเก่งจังเลย โอ้มันไม่ตื่นกล้องวะอืม <laughs> มันเหมือนพ่อเมอร์ด้วยนี่ดูแล้วมันเหมือนพ่อเมอร์นี่หว่า อันนี้นะคะก็ลืมตาแต่ว่าตาเขาก็ยังจะเป็นขุ่นๆอยู่นะคะพี่ๆแต่ว่าเขายังมองไม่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 ค่อยชัดหรอกค่ะเดี๋ยวให้ตาเขาใสก่อนนะคะให้เขาปรับแสงปรับอะไรได้ก็จะ นี่ให้คุณตาดู เรียนมาดู <laughs> กำลัง กำลังเกือบทุกตัวแล้วอืม บ๊ายบายค่ะวันนี้ก็คุณยายจะเอาคลิปมาฝากพี่ๆประมาณนี้ก่อนนะคะเผื่อพี่ๆคิดถึงเด็กๆค่ะฝากเอ็นดูเด็กๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ